สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิษณุ พูนแสง จะมานำเสนอความรู้สถาปัตยกรรมระบบฐานข้อมูล Database System Anchor 2 สถาปัตยกรรมฐานข้อมูล เป็นกรอบสำหรับใช้อธิบายแนวคิดเกี่ยวกับฐานข้อมูลทั่วไป และสำหรับอธิบายโครงสร้างของระบบฐานข้อมูล แต่ไม่ได้หมายความว่าระบบฐานข้อมูลทุกระบบจะต้องเป็นไปตามกรอบ เพราะบางระบบที่เป็นระบบขนาดเล็กอาจไม่จำเป็นต้องลักษณะตามสถาปัตยกรรมนี้ อย่างไรก็ตาม เราถือว่าสถาปัตยกรรมนี้เหมาะสมกับระบบฐานข้อมูลส่วนใหญ่เป็นอย่างดี และเป็นไปตามมาตรฐานที่หน่วยงาน ANSI/STARC ได้กำหนดไว้ ANSI/STARC Study Group on Database Management System เป็นหน่วยงานที่กำหนดหน้าที่กำหนดมาตรฐานทั่วไปของระบบฐานข้อมูลในสหรัฐ ระดับของสถาปัตยกรรม แบ่งออกเป็น 3 ระดับ ระดับภายใน The External Level 2. ระดับภายนอก The External Level 3. ระดับแนวคิด The Conceptual Level 1. ระดับภายใน The External Level เรียกอีกชื่อหนึ่ง The Physical Level ซึ่งเป็นระดับใกล้เคียงกับการจัดเก็บทางกายภาพมากที่สุด วิวภายในจะถูกกำหนด เข้าร่างภายใน Internal Schema ซึ่งเป็นการกำหนดประเภทของระเบียนต่างๆ ที่ถูกจัดเก็บไว้ ดัชนีที่มีอยู่ เขาร่างภายในเขียนขึ้นโดย External DDL 2. ระดับภายนอก The External Level เป็นการทำงานของระดับผู้ใช้แต่ละคน ซึ่งอาจเป็นโปรแกรมเมอร์ หรือผู้ใช้ปลายแถว ที่อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ สำหรับผู้ใช้ปลายสุดอาจใช้ภาษาสอบถามหรือภาษาเฉพาะทาง เช่น แบบมีเมนูให้เลือกใช้ หรือออกแบบมาตรฐานตามความต้องการเฉพาะสำหรับผู้ใช้ในหน่วยงานนั้น 3. ระดับแนวคิด The Conceptual Level การกำหนดระดับแนวคิดจะทำโดยเข้าร่างแนวคิดประกอบด้วยนิยามของระเบียบประเภทต่างๆ เขียนขึ้นโดย ขอบเขต DDL ซึ่งต้องเป็นการกำหนดนิยามเนื้อหาของข้อมูลเท่านั้น U จะถูกกำหนดโดยเข้าร่างภายใน เป็นการกำหนดประเภทของระเบียนต่างๆ ที่ถูกจัดเก็บไว้ เข้าร่างภายในนี้เขียนขึ้นโดย Object DDL ซึ่งต้องเป็นการกำหนดเนื้อหาข้อมูลเท่านั้น ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
เออยัง